สวัสดีทุกคนด้วยนะผมนะคลิปนี้อยู่กับเกม Stick War นะผมนะในคลิปนี้ก็จะมีเราก็จะพามาดู patch อัปเดตนะฮะ buff nerf ของ unit นะฮะแล้วก็หลายๆอย่างนะประมาณ 12 อย่างนะฮะแล้วก็เสียงแบบนี้นะคือเป็นไข้ขึ้นนะฮะ โอเค ก็ในตอนนี้ก็จะมีทางด้านของ Single Ward นะที่ได้โดน buff มาเป็นที่เรียบร้อยคือ buff นิดเดียวเลยเนาะ โอเค แล้วก็จะมีเมลิกนะฮะ มีเมลิกแล้วก็ Elite Rabbit God นะฮะ มี Toxic Death แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสเปียตอนนะฮะฝั่ง unit ส่วนเวทนะฮะ เวทที่โดนปรับก็คือ Miner Hustler นะฮะ โดน nerf ไปนะผมฮะ แล้วก็ เสริมธาตุนะฮะ ก็โดน nerf แล้วก็ Remnant โดน buff นะฮะ ส่วนฝั่ง enchant จะมี Savager Smithing นะฮะ ที่โดน nerf ไปแล้ว ที่เรียบร้อย nerf แล้ว nerf อีก ส่วนอัปเกรดก็จะมี 2 อย่างที่โดน buff นะฮะก็จะเป็นรั้วกับ Miner Upgrade โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูในเกมกันเลยดีกว่า ตัวแรกนะเป็นElite Rabbit God นะฮะ จะมีการปรับดาเมจพื้นฐานจาก 40 เหลือ 35 นะฮะ แล้วก็ดาเมจโจมตีกระจายเหลืออยู่ประมาณ 33 ดาเมจ แล้วก็ โจมตี โดยเป็นสกิล Catapult นะฮะอยู่ประมาณ 44 ดาเมจนะฮะ ก็สมัยก่อนเนาะ ก่อนจะโดน nerf มาคือมันจะมี combo บวก Control Whip ซึ่งบอกเลยว่าโหดมากเลยนะฮะ เพราะว่า พอไปเสริมกับ Control Whip ปุ๊บโจมตีนักธนูทีเดียวจบเลยนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โหดมาก เพราะว่า deck ช่วงนี้จะเป็น มี Elite Rabbit God บวก Control Whip นะฮะ โอเค ถามว่าโดน nerf แบบนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะไหมก็เยอะประมาณนึงเลยนะ 35 ดาเมจพื้นฐานนี่คือแบบ เท่า ยักษ์ Chaos ตี unit light ธรรมดาเลยนะฮะ ต่อมานะผม Miner Hustler นะ โดน nerf ความเร็วการขุดจาก 50% เหลือ 40% นะฮะ ก็ถามว่ามันยังขุดเร็วไหม ก็ยังขุดเร็วนะ แต่ตอนนี้จะเป็น Miner Upgrade นะที่ขุดเร็วกว่า 45% นะ คือขุดเร็ว 5% ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะฮะ ก็จะมีเปลี่ยนแปลงประมาณนี้เลยนะฮะ ไปดูอันต่อไปกันเลยต่อมาด้วยผมฮะ เวทเสริมธาตุนะฮะ ก็จะโดน nerf ไปนะผม ก็คือ combo ฝนน้ำแข็งบวก เวทธาตุนะฮะ ปกติคือโดนไปปุ๊บ คือจะหยุดนิ่งไปเลยเหมือนโดนแข็งไปเลยใช่ไหม แต่ตอนนี้โดน nerf มาก็คือจะติด slow อยู่ประมาณ 90% นะ ก็ถือว่า มันก็เกือบแข็งอยู่นะ เดี๋ยวเรา preview ให้ดูเลยนะฮะ โอเค กดไปปุ๊บ กดเสริมธาตุดูนะฮะ เนี่ยฮะ มันก็เกือบหยุดนิ่งนะฮะ แต่ว่า slow หนักกว่า เราไม่เสริมธาตุอยู่เหมือนเดิมอยู่นะฮะ โอเค การปรับก็จะมีแค่นี้นะฮะ ส่วนไฟกับ Vortex ไม่มีการปรับใดๆทั้งสิ้นนะ ยังเหมือนเดิมนะ มีแค่ประเภทน้ำแข็งที่โดน nerf นะฮะ โอเค เราไปดูอันต่อไปกันเลย อันต่อไปจะมา ดูกัน2อย่างนะผม อันแรกนะฮะ เวทอุกกาบาตนะฮะ จะโดน ปรับ cooldown จาก 5 วิเพิ่มเป็น 6 วิ แล้วก็ damage จาก 15 ดาเมจเหลือ 10 เหลือ 13 ดาเมจนะ แล้วก็ ทางด้านของ Savager Smithing โดนปรับอีกแล้วนะฮะ ก็เมื่อ unit ตรงข้ามตาย เราจะได้ ทองกลับมา 25 นะ จาก 30 ทองจะได้ 25 ทองแล้วตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราพาดูเนี่ยเวทอุกกาบาต เมื่อเราใช้ไปปุ๊บจะ โดน damage อยู่ที่ 13 ดาเมจนะฮะ แล้วก็ cooldown ก็ถูกปรับขึ้นอีก 1 วินะฮะ ก็ถือว่านิดนึงนะ ถือว่าพอผมว่าโอเคเลยแหละ ปรับมาประมาณนี้นะ คือ 5 วิมันก็เร็วเกินไปเนาะ นี่ ผมจำได้ว่ารอบนึงเขาเคยปรับเป็น 25 นะ แล้วก็ปรับมาเป็น 30 แล้วก็ปรับรอบนี้เป็น 25 ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะปรับประมาณนี้เนาะ โอเค ก็สำหรับ 2 อย่างนี้ก็ผ่านไปแล้วนะสำหรับการ nerf เดี๋ยว อันต่อไปเราพาไปดูการ buff กันบ้างดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะ อันแรกนะครับเรามา 2 อย่างเลยพร้อมกันนะฮะก็คือ Single Ward โดน buff เพิ่มเลือดจาก 50 นะเป็น 55 HP Toxic Death นะครับ buff damage พื้นฐานจาก damage 8 เป็น 9 นะฮะ เมื่อเราโจมตี unit heavy เราก็จะได้ประมาณ เท่าไหร่9บวก8เป็น 17 damage นะ ใกล้เคียงกับ Eclipser มากเลยนะ Eclipser ตี light จะแรงกว่า แต่ว่าถ้า damage พื้นฐานของ Eclipser คือ 15 ใช่ปะล่ะ เออ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ 9 ก็เกือบ10 damage พอดีแล้วนะ อันต่อไปนะมา 2 3 อย่างนะฮะ ก็จะเป็น skill ส่องสว่างนะฮะ จะอยู่นานขึ้นนะจาก 10 วิเป็น 15 วิ แล้วก็ใช้คริสตัลน้อยลงจาก 100 คริสตัลเหลือ 50 คริสตัล แล้วก็สเปียตอนโดน buff ซึ่งเป็น buff ที่น่าสนใจมากเลยฮะ คือเวลาเราบล็อกนะเราจะเดินอืดๆช้าๆใช่ไหม แต่ตอนนี้ฮะ เมื่อเรากดบล็อกเนี่ยความเร็วการเคลื่อนที่เราจะเพิ่มขึ้นนะฮะ เป็น 50% บอกเลยว่าแม่งโคตรเร็วดูดูนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ นี่นี่นี่โอ้โห สมัยก่อนมันไม่ ช้าขนาดนี้นะฮะ สมัยก่อนคือ เวลาเรากดบล็อกมันจะอืดๆใช่ไหมเราจะไล่ตาม unit ตัวอื่นไม่ทันเวลาเรากดบล็อกนะ แต่ตอนนี้น่าจะทันแล้วนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ส่วนเมลิกนะฮะผมไม่เอามาขึ้นนะฮะ เพราะว่า คือเมลิกนะก็คือปรับเรื่องการฮิลเร็วขึ้น แล้วก็ จะล้างเอฟเฟกต์พร้อมกันทุกอันเลยนะ ปกติน่าคิดว่าสมัยก่อนน่าจะเป็นแบบล้าง แบบมีพิษมีไฟใช่ไหม แต่ตอนนี้น่าจะล้างทีเดียวพร้อมกันนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับการ buff 3อย่างในรอบนี้ เดี๋ยวเราไปดูการ buff อันต่อไปเลยนะฮะ โอ เค อันต่อไปจะเป็น Miner อัปเกรดแล้วก็ Miner Wall นะฮะ ก็คือ Miner อัปเกรดจะ บวกเลือด 5 HP ทุกระดับนะฮะ ก็คือเสริมเลือดอีกทีนึง แล้วก็ Miner Wall นะฮะ บวก damage ของ Miner อีกนะฮะ เพิ่มขึ้นนะ โดยสูงสุดที่ผมดูมาคือ 15 ดาเมจ ซึ่งถือว่า ค่อนข้างแรงใช้ได้เลยนะ ตอนนี้เป็น 9 ใช่ไหมเวล 1 เดี๋ยวเรารอดูเวล 2 นะฮะ ตอนนี้Miner อัปเกรดเราเวล 2 ใช่ไหมเลือดก็จะมีอยู่ประมาณ 105 นะฮะ โอเค ตอนนี้ Miner Wall เราเวล 2 แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู เนี่ยฮะ 11 แล้วครับ ปกติขั้นสุดคือมันก็ได้ 11 แล้วนะฮะ ก็จะเป็นประมาณ 11 ดาเมจ เดี๋ยวมาดูกันว่าพออัพเต็มปุ๊บจะได้กี่ดาเมจนะฮะ ตอนนี้ก็คือก็อยู่นี่ตรงข้าม มันก็จะมาบุกเราเรื่อยๆนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ไข้ขึ้นนะครับ เพราะว่าซ้อมตากแดด แล้วก็มากินน้ำเย็นปุ๊บไข้แตกครับ จบเลย ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายแหละเนาะ ระหว่างนี้เราก็ยื้อๆกันไปนะฮะ แล้วก็อย่างผมเพิ่งกลับไปดูไอ้ คลิป intro อะไรนะ King Salek Map นะฮะ เหมือนผมคิดว่าตอนแรกมันจะจบแล้ว แต่สรุปแล้วว่าผมคิดถูกนะฮะ คือน่าจะมีภาคต่ออีกนะครับ น่าจะได้เล่นภาค Chaos กับ Elemental นะฮะ เพราะว่าเหมือนเห็นเศษแผนที่ที่เหลือนะ มันยังมีอีกเกาะหลายเกาะเลยนะ ที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะ ซึ่งน่าจะได้เล่นกันอีกประมาณ 2-3 ปี โอเคนะ ก็รอกันไปนะ อีก 2-3 ปีก็น่าจะได้เล่นของ Chaos แหละเนาะ โอเค มา จะไหนดูซิ ตอนนี้อัพสุดคือ damage 15 นะ แล้วก็ Miner ได้เลือดเยอะสุดที่ 115 นะฮะ ถ้าเป็นของฝั่ง Chaos นะ แต่ถ้าเป็น Order น่าจะ 120 ซึ่งถือว่า Miner ล้วน อาจจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ มาดูนะฮะ พออัพปุ๊บ ดูสเปียร์ต้น ไม่ถึง 5 วิตาย คือ damage พี่แกจะแรงและรัวมากนะ น่าจะรัวกว่าซอมบี้แน่นอน เพราะว่าซอมบี้ damage มันคือ 7 ใช่ไหม โอเค ตอนนี้คิงซาเล็กเราโดน slow นะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปพร้อมกับคิงซาเล็กนะฮะ ถ้าผมเอา มาขุดออเดอร์มาน่าจะ ดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าจะได้เลือดตั้ง120เลย มาดู กดไม้เนื้อฮัลเลอร์ไม่ถึง3วิกรึบใครเดินผ่านเท่ากับตาย โอเค ดูฟรึบ คิงซาเล็กอยู่ไหน มา คอเวท มาท้าดวลกัน <coughs> ขออภัยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็นั่นแหละเนาะเจ็บคอ โอเค ดูป้อม ตีบาหนึ่งนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าโหดมากนะฮะ โอเค ก็ราวๆนี้นะสำหรับแพทบัฟเนลนะ ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยนะ สามารถแจ้งในคอมเมนต์ได้นะฮะ ก็ตอนนี้ ทำแพทธรรมดาน่าจะยังไม่ได้เล่นนะฮะ ตอนนี้ทีมงานก็ลง วิดีโอของเกม Stick War ไว้เรียบร้อยใน Google Play นะ แต่สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะผมนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ